วันนี้มารถตู้บ้างดีกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็ Nissan Urvan ครับเป็นรถเบาะใหญ่สามแถวเบาะหนังมีที่พักแขนให้นะครับข้อดีของมันคืออะไรนะผมไม่รู้ผมเคยพูดหรือยังคนที่สูงไม่เกินเมตรเจ็ดจะยืนในรถได้เลยแบบตัวตรงๆไม่ต้องงอคอด้วยอันนี้ตัวผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามรวมรองเท้าแล้วก็น่าจะประมาณเมตรเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดหกงอนิดนึงเห็นไหมแต่ถ้าเป็นคนสูงไม่เกินเมตรเจ็ดสิบอะจะยืนได้แบบแทบจะเต็มตัวเลยนะครับผมเรียกว่านั่งสบายๆและดู feel การนั่งเบาะ เห็นไหมมันเหมาะกับเป็นรถที่ไว้ใช้ในครอบครัวได้ครับผมรับส่งพนักงานรับส่งนักท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่หรือจะวิ่งรับนักเรียนก็ได้เช่นกันนั่งแบบสบายๆตัว space ในของเบาะยังเหลือเยอะๆเลยแล้วนั่งดูหูชอบว่ะนะคอโซนเตี้ยก็ได้ไอ้แถวหน้านี่จะสบายกับชาวบ้านหน่อยมันสามารถวางขาได้เออนะมีเก๊ะเก็บของเก็บของนะครับผมนี่มีที่วางแก้วน้ำให้อีกสี่ใบเนาะคันนี้มีแถมผ้าม่านให้แล้วนะครับรอบคันนะแล้วแอร์ตอนหลังนะเป็นแอร์ราวนะเป็นแอร์ราวปรับแรงลมได้ทั้งหมดสามระดับด้วยกันเลยเครื่องดีเซลด้วยนั้นได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า มั้งเออแวนน่าจะไม่ผิดคันนี้สวยไม่สวยลูกค้าดูนี่ติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่เลยเห็นไหมเออสีเดิมๆบางๆไม่แต่หัวน็อตเห็นไหม อันนี้และอย่างหนึ่งที่จุดที่สังเกตว่าทำไมรถคันนี้ถึงสวยบางๆประตูดูนะถ้าเวลาเลื่อนถ้าเคยประตูเคยโดนชนมานะครับรางจะไม่มีคำว่าลื่นนะนี่ เห็นไหม ไหลแบบลื่นๆเลยนะครับผมอันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาตัว front ได้เป็น เจ วี ซี นะครับและข้อดีของ Urvan ครับลูกค้าด้านหลังเห็นไหมตรงนี้จะเป็นรอยบันไดก็คือตัวด้านหลังเนี่ยจะมีช่องทางเดินตั้งแต่ประตูด้านหน้าเดินออกข้างหลังได้เรียกว่าตามกฎหมายที่ถูกต้องเลยคือต้องมีช่องทางออกฉุกเฉินนะอันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ยางครับผมคันนี้ก็ยางเบิกให้ใหม่เรียบร้อยนะใช้งานต่อได้นะครับดอกยังเต็มๆอยู่เลยไฟหน้าใสๆไม่มีแตกไม่มีนี่นะแล้วหน้าต่าง Urvan อ่ะพูดตรงๆนะผมว่ามันหลอกกับคอมพิวเตอร์เว้ยคอมพิวเตอร์มันเป็นกระจังหน้าสองชั้นใช่ไหมโครเมียมแต่ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอน Kevlar เดี๋ยวดูค่าตัวให้ละกันคันนี้เผื่อใครชอบเผื่อใครเล็งอยู่นะครับอ่าอันนี้เป็น Nissan Urvan นะปี ยี่สิบเอ็ดนะตัว NV350 ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับลูกค้าไม่แค่แสนกว่าๆผ่อนตกเดือนละ แปดพัน นะครับคันนี้เจ้าของเก่ามือเดียวกุญแจสำรอง book service ครบนะครับใครอยากดูความจริงก็เข้ามาเลือกซื้อได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์หรือมีอะไรสงสัยคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมตอบไปทุกคำถามแล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองออกไม่ได้ออกรถที่กฤษฎาง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะบัตรประชาชนแค่ใบเดียวรอผลแค่ชั่วโมงเดียวขับรถกลับได้เลยไม่ต้องรอข้ามวันและพบกันที่กฤษฎากู๊ดคาร์สวัสดีครับ